สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัด Lampang ได้นำจุดเน้นการดำเนินงานกรมส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช 2567 และนโยบายรัฐบาลและนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในการส่งเสริมและสนับสนุนการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ให้เชื่อมโยงกับบทบาทและภารกิจการดำเนินงานของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัด Lampang ดังนี้ 1. นโยบายลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา 1.1 พัฒนาวิธีการประเมินวิทยาฐานะครูและบุคลากรทางการศึกษา มุ่งผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนเป็นสำคัญ สกร.ประจำจังหวัด Lampang มีการส่งเสริมสนับสนุนการใช้ระบบประเมินวิทยาฐานะดิจิทัล ระบบ DPA Digital Performance Appraisal ให้ผู้บริหารสถานศึกษา และข้าราชการครูในสังกัด จัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน ตามแบบที่กคศกำหนด นำผลการประเมินเข้าสู่ระบบประเมินวิทยาฐานะดิจิทัล DPA จำนวน 36 ราย โดยแบ่งตามวิทยาฐานะได้ดังนี้ ไม่มีวิทยาฐานะจำนวน 24 ราย ชำนาญการจำนวน 6 ราย ชำนาญการพิเศษจำนวน 6 ราย 1.2 พัฒนาหลักเกณฑ์วิธีการแต่งตั้ง โอนย้ายของครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ในภูมิลำเนา ที่ตรงกับความประสงค์ของตนเอง เน้นพิจารณาด้วยความโปร่งใส และไม่มีการทุจริตคอร์รัปชัน บุคลากรทางการศึกษาในสังกัด มีการขอโอนไปรับราชการในสังกัดอื่น ในพื้นที่ภูมิลำเนาจำนวน1ราย โดยได้ดำเนินการประสานงาน ตรวจสอบเอกสาร ให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา การย้ายข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาผ่านระบบ จับคู่ครูคืนถิ่น Teacher Matching System TMS ตามแนวปฏิบัติว 3/2567 โดยให้ดำเนินการผ่านระบบจับคู่ครูคืนถิ่น ซึ่งขณะนี้ให้ชะลอการดำเนินการตามแนวทางปฏิบัติ เกี่ยวกับการย้ายสับเปลี่ยนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จนกว่าจะมีกฎกระทรวงเรื่องการแบ่งส่วนราชการของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ 1.3 แก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้เห็นผลเป็นรูปธรรม มีการส่งเสริมบุคลากรเข้ารับการอบรมพัฒนาผ่านระบบครูออนไลน์ของสถาบันพัฒนาครูคณาจารย์และบุคลากรทางการศึกษา ในหลักสูตร ครูรุ่นใหม่หัวใจพอเพียงสำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีอายุราชการ 1-5 ปี และได้สำรวจสภาพหนี้สินของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา พบผู้ที่เหลือเงินเดือนไม่ถึง30%จำนวน 10 ราย ซึ่งได้ดำเนินการประสานสถาบันทางการเงินเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สินดังนี้ 1. ชำระหนี้ครบและปิดบัญชีกับสถาบันการเงินจำนวน 1 ราย 2. เจรจาไกล่เกลี่ยกับสถาบันทางการเงินและปรับโครงสร้างหนี้เรียบร้อยแล้วจำนวน 3 ราย 3. อยู่ระหว่างประสานสถาบันทางการเงินในการขอรวมหนี้จำนวน 2 ราย และอีก 4 รายเป็นลูกหนี้ที่มีเครดิตเสียในฐานข้อมูลเครดิตบูโรทำให้ไม่สามารถดำเนินการด้านสินเชื่อเพื่อปรับโครงสร้างหนี้ได้ 2. นโยบายลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง 2.1 เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime เรียนฟรีมีงานทำ ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ระบบหรือแพลตฟอร์มการเรียนรู้โดยผู้เรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เพื่อสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา สกร.ประจำจังหวัด Lampang ได้ดำเนินการจัดทำระบบบริหารจัดการข้อมูลสารสนเทศ Lampang Information Management System LIMS เพื่อใช้เป็นระบบฐานข้อมูลกลางสำหรับผู้บริหารข้าราชการบุคลากรนักศึกษา และบุคคลทั่วไป ซึ่งอยู่ในช่วงพัฒนาโดยมีความคืบหน้าไปแล้ว60%มีการจัดทำระบบแหล่งเรียนรู้ Lampang Learning Center LLC เพื่อให้นักศึกษาประชาชน สามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ทุกประเภทได้สะดวกโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย จากสกรระดับอำเภอ 13 แห่ง จำนวน 96 คลิป แบ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ประเภทเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติจำนวน 6 คลิป ประเภทจัดหรือสร้างขึ้นจำนวน 81 คลิป ประเภททรัพยากรบุคคลจำนวน 9 คลิป และจัดทำระบบคลังสื่อออนไลน์ Lampang Media Center LMC รวมทั้งสิ้น 72 คลิป โดยทำการตรวจสอบคลิปก่อนนำขึ้นสู่ระบบ เพื่อเผยแพร่ให้กับนักศึกษาและประชาชน และได้มีการส่งเสริมการพัฒนาบุคลากร การอบรมเชิงปฏิบัติการการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ Metaverse for Learning เพื่อให้ครูมีความรู้ทักษะ และนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรม การเรียนรู้รูปแบบโลกเสมือนจริง Metaverse เน้นการพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง สามารถเลือกเรียนตามความสนใจและความถนัด สามารถศึกษาค้นคว้าได้อย่างอิสระ โดยไม่จำกัดบริเวณผ่านระบบเครือข่าย สถานศึกษาในสังกัด ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยใช้ Google Classroom การจัดทำคลิปการสอนผ่านช่องคิดเป็น Channel อีบุ๊กออนไลน์ และสถานศึกษาทุกแห่งมีการให้คำปรึกษา เกี่ยวกับการเรียนการสอน ผ่านทาง Facebook Line การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบพบกลุ่ม โดยจัดกิจกรรมเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติ 2.3 พัฒนาระบบการแนะแนวการเรียน coaching และเป้าหมายชีวิตให้เป็นรูปธรรม สกร.ประจำจังหวัดลำปาง กำหนดพัฒนาครูด้านแนะแนวของสถานศึกษาในสังกัด ในเดือนกรกฎาคม 2567 โดยจะใช้หลักสูตรการพัฒนาทักษะและสมรรถนะครูสกร.ด้านการแนะแนวและให้คำปรึกษาของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ซึ่งอยู่ระหว่างเพิ่มเติมเนื้อหา และทฤษฎีจิตวิทยาในหลักสูตรที่นำไปใช้ โดยได้ส่งบุคลากรเข้าร่วมประชุมพัฒนาหลักสูตรและบรรณาธิการ หลักสูตรการพัฒนาทักษะและสมรรถนะครูสกร.ด้านการแนะแนวและให้คำปรึกษาจำนวน 2 ราย 2.4 การจัดทำระบบวัดผลรองรับ มาตรฐานวิชาชีพ Skill Certificate ผู้เรียนสามารถเรียนเพิ่มเพื่อรับประกาศนียบัตรในการประกอบอาชีพ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้มีนโยบายในการจัดทำระบบวัดผลรับรอง มาตรฐานวิชาชีพ Skill Certificate ผู้เรียนสามารถเรียนเพิ่มเพื่อรับประกาศนียบัตรในการประกอบอาชีพ โดยให้สำรวจหลักสูตรอาชีพที่มีความพร้อม สกร.ประจำจังหวัด จังหวัดละ1แห่งจำนวน 77 หลักสูตรทั่วประเทศ ซึ่งอยู่ระหว่างการดำเนินการประเมินหลักสูตร โดยมอบหมายให้สถานศึกษาในสังกัด พัฒนาหลักสูตร หลักสูตร 1 ตำบล 1 อาชีพ คุณภาพครบวงจร ร่วมกับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค 10 ลำปาง วิทยาลัยอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพแจ้ห่ม และพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรให้เป็น 1 อำเภอ 1 อาชีพคุณภาพครบวงจร เพื่อขอรับการรับรอง 2.5 การจัดทำระบบวัดผลเทียบระดับการศึกษา และประเมินผลการศึกษาเพื่อให้ผู้เรียนที่มีความสามารถเป็นเลิศ ไม่ต้องเสียเวลาเรียนในระบบ ประหยัดเวลาและประหยัดค่าใช้จ่าย สกร.ระดับอำเภอ มีการดำเนินการเทียบโอนความรู้และประสบการณ์ โดยการโอนผลการเรียน ทักษะความรู้และประสบการณ์ของผู้ขอเทียบโอน เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ที่ออกจากการศึกษา ในระบบหรือนอกระบบสามารถเทียบโอนผลการเรียน เข้าสู่หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ตามแนวทางการเทียบโอน ซึ่งในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 มีจำนวน 45 คน และภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 จำนวน 68 คน รวม 113 คน แยกเป็นระดับประถมศึกษาจำนวน 7 คน มัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 76 คน มัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 30 คน และมีการเทียบโอนประสบการณ์กลุ่มเป้าหมายเฉพาะจำนวน 3 คน แยกเป็นระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 1 คน และมัธยมศึกษาตอนปลาย 2 คน ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 มีการประเมินเทียบระดับการศึกษา ครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2566 มีผู้ขอรับการประเมินเทียบระดับจำนวน 13 คน ระดับประถมศึกษา 1 คน มัธยมศึกษาตอนต้น 9 คน และมัธยมศึกษาตอนปลาย 3 คน มีผู้ผ่านการประเมินเทียบระดับครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2566 จำนวน 10 คน ระดับประถมศึกษา 1 คน มัธยมศึกษาตอนต้น 7 คน และมัธยมศึกษาตอนปลาย 2 คน และในการประเมินเทียบระดับการศึกษา ครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2567 มีผู้เข้ารับการประเมินเทียบระดับจำนวน 8 คน ระดับประถมศึกษา 1 คน และมัธยมศึกษาตอนปลาย 7 คน 2.6 ผู้เรียนเรียนรู้และมีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ Learn to Earn สกรระดับอำเภอ ได้จัดกิจกรรมฝึกอาชีพตามความต้องการของประชาชน ส่งเสริมการมีรายได้ผ่านการฝึก อบรมอาชีพตามโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน โดยดำเนินการตามแนวทางศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 และตามแนวทางการดำเนินงานการจัดการศึกษาต่อเนื่อง ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช 2561 ในหลักสูตร 5 อาชีพ ได้แก่หลักสูตรกลุ่มอาชีพด้านเกษตรกรรม ด้านอุตสาหกรรม ด้านพาณิชยกรรมและบริการ ด้านความคิดสร้างสรรค์ และด้านอาชีพเฉพาะด้าน มีผู้ผ่านการฝึกอาชีพจำนวน 10,601 คน ผู้ผ่านการอบรมสามารถสร้างรายได้เสริมจำนวน 2,189 คน ต่อยอดอาชีพเดิมจำนวน 1,101 คน และประกอบอาชีพใหม่จำนวน 619 คน รวมจำนวน 3,909 คน สถานศึกษาได้ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ ให้กับนักศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 โดยมีนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 332 คน สกรประจำจังหวัด Lampang และสถานศึกษาในสังกัด จะดำเนินการตามจุดเน้นการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในการจัดการศึกษาในรูปแบบที่หลากหลาย เพื่อให้ทุกกลุ่มเข้าถึงการศึกษาทุกช่วงวัย ให้มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ส่งเสริมให้ประชาชน ได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต ยังไม่มีที่สิ้นสุดต่อไป